เหมือนดูที่แหละ
ค่ะ
ว่าแบบเอ้ยที่นี่มันใช่หรือเปล่าอะไรว่าเหมือนกัน
เออ <chuckles> มันก็วกกลับมาอสังหาได้เนาะ <laughs> เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ <chuckles>
ดีค่ะคุณฟลุ๊คอ่ะสวัสดีแฟนเพจนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ที่แพรินนั่งอยู่นะคะหูนั่งอยู่กับซุปตา
โอ้ย
อยู่กับคุณฟลุ๊คนะคะ
ไม่เลยครับ <chuckles>
โอ้ยเดี๋ยวเป็นใครยังไงเดี๋ยวให้คุณฟลุ๊คแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ก็สวัสดีครับพลกฤต ศรีสมุทรนะครับชื่อเล่นชื่อฟุกนะครับเป็นหุ้นส่วนของค่ายยับนะครับก็จะรับหน้าที่เป็น manager นะครับก็คือดูภาพรวมทั้งหมด
ดูภาพรวมทั้งหมดพูดแบบนี้หลายคนอาจจะแบบต้องมีแฟนเพจนะคะ ต้องเคยฟังเพลงสุดปัง
ใช่
อ่า ถ้าพูดชื่อนี้เนี่ยหลายคนจะบอกโอ้
ชื่อมิลลินะฮะมิลลิก็จะอยู่ในสังกัดเรานะจริงสังกัดเราตอนนี้ที่มีมีไมยราบแล้วก็เพลงแฟนใหม่น่าคุ้นนะครับมีเลซี่ล็อกซี่เพลงหลายๆเพลงนะครับปีที่ผ่านมาก็คือมีมิลลินะสุดปัง
ผมเป็น เอฟ ซี เลยค่ะแต่ว่าอุ้ยน้องเขาน่ารักมากเลยแต่เราแบบอุ้ยทำไม
ขอบคุณครับ <chuckles>
inner น้องเขาได้แล้วแบบร้องเพลงได้เก่งขนาดนั้นปั้นมากับมือเลยปะคะ
เก่งครับ ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
แล้วดูยังไงคะว่าคนเนี้ยเป็น star ได้คุณฟลุ๊คดูยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องความรู้สึกมากกว่าก็ต้องมี
เทคนิคการเลือก
skill อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งต้องมีเสน่ห์สุดท้ายคือสไตล์ส่วนใหญ่ก็คือพอจับอันเนี้ยมาได้ว่าเอ้ยคนคนนี้มันมีของนะเราก็จะเอามาปั้นต่อเหมือนดูที่แหละ
ค่ะ
ว่าแบบเอ้ยที่นี่มันใช่หรือเปล่าอะไรว่าเหมือนกัน
เออ <chuckles> มันก็วกกลับมาอสังหาได้เนาะ <laughs> แล้วอยากรู้มากเลยว่าอย่างคุณฟลุ๊คเนี่ยอยู่วงการเพลงอยู่ดีๆทำไมถึงมาสนใจเกี่ยวกับอสังหาคะคือมันแบบแทบจะแบบคนละโลกกันเลย
ใช่ใช่ใช่ <chuckles> เอ่อต้องบอกว่าพอช่วงโควิดเมื่อปีที่ผ่านมานะครับพอมันไม่ได้ทำอะไรเราก็ได้ทบทวนหลายอย่างเนอะแล้วธุรกิจแรกที่กระทบอะคือ
ค่ะ
entertainment cancel งานโดน cancel โชว์ทั้งหมดไม่มีงานกลางคืนเราก็เลยแบบมองหาอะไรที่มันเป็น channel ใหม่ๆแล้วกันที่เราไม่เคยมองเพราะว่าตัวเราเองก็คืออยู่ใน entertainment อย่างเดียวก็เลยแบบลอง explore อะไรใหม่ๆดู
แล้วทำไมถึงต้องเป็นอสังหาคะ
ง่ายสุดก็คือกลับมาสู่อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะปัจจัยสี่ใช่อ่านั่นแหละก็เลยมองหาอะไรที่มันดูเป็นปัจจัยสี่ที่ทำด้วยตัวเองได้ด้วยคนเดียวอะไรเงี้ย
ปัจจัยสี่ อ่า แล้วก่อนมาเรียนเนี่ยคือความรู้ด้านการลงทุนอสังหาเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นศูนย์ <chuckles> ศูนย์เป็นศูนย์
ศูนย์เลยใช่ไหมคะพี่ไม่เคยเลยไม่เคยดู
ไม่เลยไม่รู้ไม่ได้รู้เลย
แล้วหลังจากเรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับเห็นภาพมากขึ้นและเข้าใจมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีโอกาสทำในอนาคตอืมพอมีความรู้ผมว่ามันก็จะง่ายในการคิดต่อแล้วกันพอเริ่มพื้นฐานได้ก็น่าจะต่อยอดได้
ค่ะ ค่ะ อืมตอนนี้มีเล็งที่ดินแถวไหนไว้ไหมคะ
ยังเลยครับตอนนี้คือ busy กับงานมากพอทุกอย่างเริ่มกลับมาปกติมันก็จะแน่นครับก็เลยยังไม่ได้ออกมาดูที่ใดๆ
อ๋อ ถ้าเกิดคุณฟลุ๊คเปิดโครงการนี่ขอไปร่วมงาน presale นะคะหรือว่างาน grand opening รับรองแบบว่านักร้องเต็มเลยนึกว่าจัดคอนเสิร์ต
ได้ ครับ น่าจะสนุก <chuckles> น่าสนุกน่าจะสนุก <chuckles>
อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าสัมมนานะคะคุณฟลุ๊คนะคะที่ให้เกียรติมาเรียนกับทางสถาบันของเรานะคะยังไงแล้วก็ฝากติดตามผลงานคุณฟลุ๊คด้วยขอสามคำสำหรับคอร์สนี้ค่ะคุณฟลุ๊ค
โอ้ไม่ขนาด ได้ครับ เรียกว่างี้ฮะสุดยอดมากครับผม <chuckles>
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบ
สวัสดีสำหรับคลิปนี้นะคะไว้ติดตามกันใหม่ขอบคุณค่ะ
คุณครับสวัสดีครับใช่ก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับห้องนี้
Twenty-seven hearts beat.